ว่านมหาจักรพรรดิ ว่านมหาจักรพรรดิ ไม้มงคล ที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้108ประการนะครับ ที่สำคัญ ในขณะที่ต้นว่าน งอกงามดีครับออกดอก และก็มีความเจริญเติบโตที่มีความแข็งแรงสมบูรณ์ดูสวยงามนะครับ ว่านมหาจักรพรรดิว่าน จำพวกที่เป็นใบคล้ายขมิ้นต่างๆนะครับ ส่วนหนึ่งครับ หลังจากงอกงามแล้ว จะถึงฤดู หน้าหนาวนะครับอย่างเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาว่านก็จะออกดอกด้วยแล้วก็แทงใบออกแทงหน่อออกมาสวยงามเยอะมากครับ ขณะเดียวกันครับ ประมาณ กุมภามีนาก็ว่านจะทิ้งใบหมดครับ เพื่อ สามารถเก็บว่านไว้ตอนที่ ใบกำลังงอกงามนะครับให้อาศัยใช้วันที่เป็นอธิบดีหรือธงชัยครับเอาอย่างวันนี้นะวันพฤหัส เดือน12ครับเป็นอธิบดีกับธงชัยเราก็เลยได้ดูครับว่าว่านใบไหนที่ไม่ค่อย ใบที่เริ่มจะแก่แล้วก็ได้ตัดมานะครับตัดมาแล้วไว้อย่างนี้แหละครับ ก็ หากเพื่อนๆต้องการนำไปใช้ในด้าน ต่างๆในพิธีสำคัญนะครับยินดีแบ่งปันนะครับ ให้ติดต่อมาขอเบอร์โทรด้วยครับฝากมาหรือว่า ติดต่อโดยตรงก็ได้นะครับผมยินดีแบ่งปันครับครับนี่ครับอีกรูปแบบของการเก็บว่านที่ถูกต้องนะครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ